เวลา 10:07 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา 2564 โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หัวหน้านักเรียนนายร้อยนำนักเรียนนายร้อยจำนวน 1,255 นายสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครูเสร็จแล้วผู้แทนนักเรียนนายร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2523 ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะโดยเฉพาะงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนนายร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนนายร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาการและเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารซึ่งในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1-4 มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับรางวัล 363 นายแบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทอง 16 นายรางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน 72 นายรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง 89 นายและรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ 4 นายรางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน 91 นายและรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง 91 นาย ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในปีการศึกษา 2564 ทรงสอน 2 วิชาคือชั้นปีที่ 4 วิชาประวัติศาสตร์ไทยและชั้นปีที่ 5 วิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยแม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญและยังทรงรับเป็นทุนกระหม่อมอาจารย์นำนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนนายร้อยเรื่องความสำคัญของครูและพิธีไหว้ครู
ครูชาวต่างประเทศเมื่อตอนที่เรียนหนังสือเขาก็เคยพูดให้ฟัง ว่าที่เรามีความรู้ดีและทำอะไรได้มากเหมือนจะมากกว่า คนในอดีต นั่นที่จริงแล้วก็ต้องคิดว่าเราในปัจจุบัน มีความรู้เพราะเราได้ ศึกษา ต่อจาก โบราณอาจารย์ที่ เราสวดมนต์ถึงนั่นนะ แต่ของเขาก็ใช้ว่าเหมือนกับเราเหยียบบนบ่ายักษ์แล้วก็ขึ้น ได้เห็นสิ่งต่างๆได้สูงกว่า ที่จริงของเราก็พูดว่าเราได้เรียนจากคนโบราณแล้วค่อยๆค้นคว้า สืบต่อมา ฝึกฝนจึง ได้ ความรู้ที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์แล้วก็ นักเรียนรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ ทุกคนได้ยินได้ฟังก็รับคำชมเชยว่าสวดมนต์ได้ เป็น ระเบียบและพร้อมเพรียง คำเชิญให้ชวนให้ผู้ฟังเกิดความศรัทธา
เวลา 14:53 น.เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการคนไทยไร้ e-waste ซึ่งเป็นการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปรีไซเคิลระหว่างปี 2562 ถึง 2563 สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาสำหรับนำไปใช้ในกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม
บริษัทร่วมกับพันธมิตรนะครับอย่างเป็นประธรรมครับแล้วก็มีไปรษณีย์ไปรับ เพื่อกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้ปลอดภัยนะครับไม่ให้เป็นพิษในอนาคตครับ
นายพลผิวงาม นางสาวอำไพผิวงามและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 5341 ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งน้อย อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา
น่าจะ วันอาจารย์โทรมายังไม่ได้โทรถามสอบถามแล้วแค่
นางสาวธมยันตีคงพูนศิลป์นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลโบลิ่งการกุศลแรลลี่การกุศลและวิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายกันทราลดาวัน ณ อยุธยา ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพประจำปี 2562 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สุปริยาควรเดชคุปและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการทำงานหลังเกษียณอายุราชการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมนัส เจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจียไตจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์สเปรย์ไอโซเทคสูตรปราศจากแอลกอฮอล์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย